สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมมีต้นไม้ที่แพ็กจัดส่งนะครับอันนี้ไปจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ ต้นไม้นะครับผมที่ ยาวไปจนถึงข้างหลังนู้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมไปส่งเองนะครับเนื่องจากท่านพระครูนะครับผมอยู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเพิ่นจะมีงานนะครับไปส่งเองเลยนะครับผมเนื่องจาก แต่ละกระถางมีแต่กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็จำนวนที่เยอะนะครับผมอันนี้เพิ่น ให้ค่าน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจทางสวนนะครับผม ถือว่าเป็นบุญอย่างมากเลยนะครับผมที่ได้มีโอกาสนะครับ นำต้นไม้นะครับผมไป ร่วมจัดงานนะครับผมที่เป็นงานใหญ่นะครับผมนี่ ให้ชมนะครับนี่คัด ต้นสวยๆไปให้เลยนะครับผมทุกท่าน ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับผมสามารถที่จะไปร่วมงานได้นะที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้มาให้ชมความสวยงามนะครับผม นี่ต้นที่เป็นไฮไลท์นะครับผมที่ผมลงคลิปสั้นๆเมื่อวานนี้นะครับผม ต้นนี้นะครับผมคือ พญาแห่งบอนนะครับผมนี่คือบอนสีนคราชที่มีขนาดเต็มฟอร์มนะครับผม นี่สวยงามมากๆเลยนะครับผมเมื่อนำไปจัดตั้งเรียงแถวนะครับผมทุกท่าน หรือว่าเอาไปประดับ ใครมีงานมงคลต่างๆนะครับสามารถที่จะ นำบอนสีไปประยุกต์นะครับผมทุกท่านตกแต่งได้นะครับผมอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับผมเนื่องจาก จบงานแล้วนะครับผมสามารถที่จะนำไปปลูกประดับ ขยายต่อเนื่องไปได้เลยนะครับผมทุกท่าน นี่เป็น ต้นไม้ที่ สามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกต่อเนื่องไปได้เลยนะครับผมหลังจากที่จบงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตั้งข้างหน้าอีกนะครับผมเนาะเป็นเลี้ยงแถวให้เบิ่งนะครับ จะมาให้เบิ่งถึง บอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมทุกท่าน นี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ มาทำรีวิวให้ชมนะครับผม นี่แต่ละกอนะครับผมมีแต่กอใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นนะครับผมเมื่อเรานำบอนสีนะครับมาตั้งรวมกันไว้แบบนี้นะครับผมทุกท่านจะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับผมเนาะท่านใดที่มีทุนนะครับผมสามารถที่จะซื้อบอนสีมาทำสวนนะครับผมทุกท่านหลายๆสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็มาตั้งโชว์แบบนี้นะครับผมทุกท่านมาดู ต้นนี้กันนะครับผมเพชรพันล้านนะครับผมบอนสีเพชรพันล้านกระถางนี้กัดสีสวยมากๆเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็อายุประมาณเท่ากันนะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่แต่ว่ากัดสีนะครับผมยังบ่สวยเท่านะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาให้ชมกอนี่นะครับผมเนาะมีความใหญ่พิเศษมากๆนะครับผมเนาะอันนี้คือบอนสีฮองเฮาที่แผลงเป็นบอนสีนาคราชแล้วนะครับผมทุกท่านเพราะว่า เป็นต้นที่อลังการใหญ่มากๆนะครับผมเนาะเมื่อมองเปรียบเทียบกับกออื่นนะครับผม ประมาณ 5 กอนะครับผมถึงจะเท่ากอนี้เลยนะครับผมเนาะผมจึงตั้งรวมไว้เป็นนางพญาเลยนะครับผมเนาะคลิปนี้แชร์ไปได้นะครับผมเมื่อเขาเต็มฟอร์มเขาจะมีความสูงประมาณ70เซนได้นะครับผมทุกท่านเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับผมทุกท่าน ว่าเต็มฟอร์มนั้นจะประมาณไหนนะครับผมบางท่านเลี้ยงมาหลายปีแล้วอาจจะบ่ต้นใหญ่เท่านี้นะครับเบิ่งนะครับผม นี่ใบของเขานี้ สามารถที่จะปิดกระถาง8ได้เลยนะครับผมทุกท่านดูนะครับประมาณ3ฝ่ามือได้นะครับผม นี่ ครับบอนอยู่ข้างๆนี้ประมาณ5กอนะครับผมเปรียบเทียบกับกอเดียวนะครับท่วมเลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับกอนี้แล้วมาดูบอนสีฮกหลงสีชมพูกันนะครับผม สำหรับบอนสีฮกหลงนั่นนะครับผมคัด เป็นชมพูเข้มๆแบบนี้มาให้เลยนะครับผมนี่แต่ละกระถางนี่แบบ ถ้าไม่สวยไม่จัดส่งไปให้นะครับผมทุกท่านนี่คัดแบบแจ่มๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสีเข้มๆนะครับผมทุกท่านนี่ อันนี้จะ ถ้าเรามาตั้งรวมกันนะครับผมจะประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับ มาดูบอนสีกวนอิมกันบ้างนะครับผมสำหรับบอนสีกวนอิมกัน อันนี้เป็นฟอร์มขนาดกลางๆนะครับผมทุกท่าน นี่ มีความสวยงามนะครับผม นี่ได้หากอนะครับแล้วบอนอื่นๆนะครับผม นี่ต้นไทรแม่พันธุ์ทางนั้นเลยนะครับผม ส่วนเมื่อกี้นี้ครับผมเนาะมี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับจะได้บอนสีฮกหลง กอน้อยๆนะครับผมทุกท่านมาดูฝั่งนี้นะครับส่วนกอน้อยๆนั้นอาจจะ ยังบ่เต็มฟอร์มนะครับผมทุกท่านกำลังงอกนะครับผม นี่ ถึงต้นเล็กก็จริงนะครับผมแต่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับ นี่กัดสีชมพูสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้รอให้งอกอีกสักหน่อยนะครับผมต้องคอยรับไปเลี้ยงต่อนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมมีฝั่งนี้นะครับผม นี่ แต่ว่า เพิ่งกำลังกัดสีมานะครับผมเนาะสำหรับบอนสีฮกหลงค่อนข้างที่จะลายอยู่นะครับผมแต่ว่า รอให้งอกใบเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับผมเพราะว่า กำลังฟอร์ม สวยนะครับเพราะว่าโดนฝนนะครับผมทุกท่านนี่บอนอื่นๆก็กำลังงอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมตอนนี้นี่ โปรดติดตามไว้เด้อครับผมทุกท่าน สำหรับท่านใดชอบบอนสีก็ติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวจะทำ คอนเทนต์ตอนไปส่งพร้อมนะครับผมทุกท่าน ไปส่งที่วัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งผมบ่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับผมวันนี้จะไปส่งถึงวัดเลยนะครับผมทุกท่านแล้วก็ถือโอกาสทำคอนเทนต์เลยนะครับผมขออนุญาตเด้อครับผมนี่ต้นไม้สวยๆก็ แบ่งปัน ให้ชมกันนะครับผมทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดติดตามและกดให้กำลังใจกดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ